ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลนะคะ บนพื้นที่ของโครงการบ้านทิวทะเลอความารีนค่ะ โครงการตรงนี้อยู่ติดชายหาดส่วนตัวที่มีความเงียบสงบ แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติจริง ๆ ด้วย เพราะว่าหน้าหาดของโครงการเนี่ยกว้างถึง 57 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็การมาจากกรุงเทพก็ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าขับรถเพียง 2 ชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปหาความสนุกสนานรื่นรมในตัวเมืองหัวหินแล้วก็ขับรถจากตรงนี้ไปเพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเอง บ้านทิวทะเลอความารีนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของทิวทะเลเอสเตทค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เป็นอาณาจักรขนาดใหญ่เลยทีเดียว พื้นที่ทั้งหมด 100 กว่าไร่ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นหน้าหาดเนี่ยกว้างถึง 160 เมตร และอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ในส่วนของบ้านทิวทะเลอความารีนเนี่ยได้ความกว้างหน้าหาดไปถึง 57 เมตร และนอกจากจะเป็น beachfront คอนโดมิเนียมแล้วนะคะ ที่นี่ facility ส่วนกลางจัดไว้ให้ในระดับพรีเมียมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool ที่ติดหน้าหาดตรงนี้นะคะ ด้านในก็ยังมีส่วนของ Beach Club ค่ะ ทั้ง Fitness Room Steam แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำ freeform ขนาดใหญ่อีกด้วย ยังไม่พอค่ะ บนอาคารสูงก็ยังมี Sky Lounge ค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำ ห้องสมุด แล้วก็มุมนั่งพักผ่อนให้เราสามารถชมวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามาของท้องฟ้าแล้วก็ชายหาดที่สวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว บ้านทิวทะเลอความารีนนะคะ จะอยู่บนพื้นที่ 13 ไร่เศษค่ะ ในจำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นอาคารสูง 15 ชั้น 1 อาคาร แล้วก็อาคาร low-rise 4 ชั้นอีก 4 อาคาร แต่ห้องพักของที่นี่จะมีอยู่เพียงแค่ 270 ยูนิตเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศความเงียบสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวสูงมาก ๆ เลยทีเดียว โดยห้องพักของที่นี่นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ one bedroom ค่ะ 46 ตารางเมตร ขึ้นไปจนถึง three bedroom 187 ตารางเมตร ห้องชุดที่เราจะได้ดูกันในวันนี้ก็พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเป็นห้องในแบบที่เรียกว่า Pool Access ด้วย เข้าไปดูกันค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องพักของบ้านทิวทะเลอความารีนค่ะ ห้องพักห้องนี้ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ยังมีการออกแบบดีไซน์ที่พิเศษมากๆ อย่างตรงนี้เข้ามาจากประตูทางหลัก ตรงนี้จะคล้ายๆ foyer ของบ้านค่ะ นั่นก็คือโถงกลางยังไม่ได้เข้าห้องนะคะ อยากให้สังเกตบานประตูของห้องค่ะ จะมีทั้งบานทึบตัวนี้ แล้วก็บานโปร่ง รับลมให้ flow เข้าไปในห้องของเรา อยู่อาศัยได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ มาดูในส่วนแรกก่อนก็แล้วกันค่ะ ในส่วนแรกนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ของ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็จะมีส่วนของ pantry อ๋อลืมบอกไปที่นี่ขายแบบ fully furnished นะคะ เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจัดไว้ให้พร้อมแบบนี้เลย แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องจากโต๊ะอาหารค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ living และอย่างที่บอกว่าห้องนี้เป็น pool access เพราะฉะนั้น living โซฟารูปตัว L ตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับเฉลียง และถัดจากเฉลียงไปก็คือสระว่ายน้ำโอ้โห ดูค่ะ มาถึงอีกส่วนหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะกั้นไว้เป็นห้องหับชัดเจนเลย ด้านนี้ห้องนอนเล็ก ด้านนี้ห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกันกับพื้นที่ living แล้วก็ห้องนี้ master bedroom มาดูค่ะ โอ้โห นี่จัดไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ และด้านนี้ก็คือห้องน้ำใน master bedroom ว้าว เป็น sexy bathroom ค่ะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในห้องนี้ครบถ้วนทุกอย่าง มาถึงส่วนนอนค่ะ ใน Master Bedroom ก็จัดไว้แบบสบายๆนะคะ เพราะว่าที่นี่คือคอนโดตากอากาศ เพราะฉะนั้นที่ห้องนอนก็มีเฉลียงออกมาที่สระว่ายน้ำส่วนกลางได้อีกเหมือนกัน มาดูอีกส่วนหนึ่งค่ะ ด้านนี้ อย่างที่บอกว่ายังมีอีก 1 ห้องนอน 1 Living แล้วก็ 1 โต๊ะอาหาร 1 Pantry ในส่วนนี้ดูค่ะ สามารถเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ด้านนี้ก็คือห้องนอนค่ะ นี่กั้นด้วยบานสไลด์แบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนเปิดให้เชื่อมกับ Living แล้วก็ส่วนของทานอาหารได้เลย บ้านทิวทะเลอความารีนนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมตากอากาศระดับ luxury เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าอยู่ริมชายหาดส่วนตัวที่มีความเงียบสงบมากๆ แล้วก็ Facility ของโครงการการออกแบบห้องพัก จะทำให้คุณได้ใช้วันพักผ่อนที่สุดแสนพิเศษมากๆเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาคอนโดตากอากาศนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเดินทางได้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ใกล้กับตัวเมืองหัวหินด้วย ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดัง ต้องเข้ามาดูที่นี่ค่ะ บ้านทิวทะเลอความารีน สร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่าง พร้อมให้คุณได้เห็นห้องจริงบรรยากาศจริง อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ